ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วค่ะ บ่ได้ลงห้าศูนย์เนาะ แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็ซื้ออยู่เพราะว่าฝันเห็นเห็นเด็กน้อยบ่มีหัวเนาะค่ะ แต่ว่าไปปล่อยตำลาวพี่น้อง กะผู้ใดอยู่ในแอปสีฟ้าของเบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์พารวยเนาะก็สิเห็น แต่ก็มื้อนี้ก็ฝันดี ก็แล้วแต่ผู้สิตามหรือบ่ตามเนาะค่ะบ่ตามก็ฟังเบิ่งซื่อๆเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิว่าเลขถูกแล้วจั่งเว้าเนาะ ตอนบ่ทันถูกคือบ่เว้าก็สิว่าเนาะค่ะ ก็ก็สิมีชุบหะชุดหางเดียวเม็ดเดียวเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวย ค่ะที่แรกนั่นก่อนที่จะมาฝันเห็นย่าตะเคียน รอบแรกเลยแต่ออกตำลาวไปละฝันว่าได้ไปม้างเฮียนอยู่อุบล ผู้แม่นี่ขนถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนใส่เข่งให้ให้เอามาใส่อยู่อุดรว่าซั่นเพิ่นม้างเฮียนสิเฮ็ดเฮียนใหม่ว่าซั่นม้างออกหมดเลยพี่น้อง ทะเบียนบ้านน่ะหนึ่งสี่ห้าเนาะค่ะ แต่ว่าออกตำลาวไปแล้วก็คือสี่ห้าเนาะ สี่ห้าออกไปแล้วที่แรกว่าสิซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ก็เลยบ่เอาหนึ่งห้าก็ออกไปแล้วก็สิยังหนึ่งสี่เท่านั้นแล้ว ยังหนึ่งสี่ค่ะเมื่อนั้นจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะจุดธูปขอ จุดธูปขอได้หนึ่งหนึ่งเก้าเดี๋ยวขออนุญาตดูอีกรอบเนาะ <coughs> ค่ะก็มาฝันว่าได้ตีกับผู้หญิงศูนย์แห้งว่าสั่นก็คือสี่ศูนย์นี่เลยลงไว้ จุดธูปได้หนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะ จุดอยู่ห้องพระบาทนี้เบิกทรัพย์ก็เลย ไปเอาเลขอยู่ผีโคมคอได้เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกแล้วก็สี่สองเนาะ ที่แรกก็บ่มักว่าบ่มีโตสะดุดตาปานใด บัดที่นี่มาสะดุดตาแห้งก็คือ คือว่าจั่งซี้พี่น้อง มื้อนั้นน่ะฝัน ฝันเห็นย่าตะเคียน <coughs> ฝันว่าเขาบวงสรวงอยู่กลางศาลากลางหลักเมืองอุดร อันนี้ฝันเด้อค่ะเด้อ ฝันว่าเขาบวงสรวงกัน บาดนี้ถ้าบ่ได้บวงสรวงศาลหลักเมือง บวงสรวง เจ้าแม่ตะเคียนว่าซั่นบวงสรวงต้นตะเคียน แต่ว่าต้นตะเคียนบ่ทันตายเดะ บ่ทันตุย ยังเป็นต้นอยู่ ยังเป็นต้นอยู่ แต่ว่ามีย่าตะเคียนน่ะสามองค์ เพิ่นจะเลือกตัวแทนมาปล่อยเลข มาเป็นตัวแทนว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เห็นผู้เฒ่าใส่ชุดไทยยืนอยู่สามองค์คือย่าตะเคียนนั่นล่ะ บัดทีนี้เขาก็เลือกคนเลือกหยังหลังบวงสรวงแล้ว เบิกทรัพย์ก็ห่อหน้าห่อตาลูกสาวไว้ย้านเขาเห็นว่าซั่นย้านเขาเลือกว่าซั่นในฝันหั้นน่ะ บัดนี้เขาเลยบ่เห็นเขาก็เลยเลือกเอาเบิกทรัพย์เป็นตัวแทนย่าตะเคียน ประกาศใส่ไมค์เลยเดะ เพิ่นได้ว่าต่อไปนี้ จะให้เป็นผู้ปล่อยเลขแล้วก็ให้คนมากราบมาไหว้เป็นตัวแทนย่าตะเคียน เพิ่นก็เลยให้มาเจ็ดตัวเดียวเด้อถ้าสิปล่อยเลขหรือว่าสิซื้อเลขเลาว่าจั่งซี้ย่าตะเคียนเนาะอันนี้ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปย่าตะเคียนเนาะจ้ะ เอฟ ซี หลายคนก็อยากได้ บัดเบิกทรัพย์เลยว่าคันเจ็ดก็มีเจ็ดเดียวว่าซั่นในฝันหั้นน่ะเจ็ดหยังน้อเพิ่นได้ว่าก็เลยว่า ในฝันนั่นคันเจ็ดก็สิมีสามเจ็ดเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกในฝันน่ะบอกเขาจั่งซั้นเขาเลยเม็ดเดียวหางเดียวตัวใดก็เลยบอกเขาสามเจ็ดเก้าว่าซั่นก็เลยว่าเอ้าสามเจ็ดเก้าสามเจ็ดหกเลยว่า ถ้าติดเจ็ดเด้จะเป็นตัวนี้ว่าซั่นในฝันหันว่า แต่ว่ารอบแรกหันหนึ่งสี่ห้าเนาะออกตามลาวไปแล้วบ่รู้ว่าสิมาอีกบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันฝันเป็นโตนี่ก็สิมีตัวนี้เนาะค่ะกับโตมักหันสี่สองเทิงอาวันเกิดเบิกทรัพย์บ่ทันได้ออกเทิงไปเห็นอยู่ย่าตะเคียนน่ะสี่สองโอ้ยอันต้นนั้นห่มคอสี่สองค่ะหม้องใดเพิ่นว่าภูมิเพิ่นแข็งเบิกทรัพย์ก็สิไปขอเนาะก็สิขอสิเห็นเนาะค่ะก็มีโชคมีลาภก็ว่าสิสร้างพญานาค เพราะว่าโอปอฝันว่าปู่พญานาคมาขึ้นอยู่โพนหั้นเพิ่นชื่อปู่ปุตระนะนาคราชนี่ล่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่าสิสร้างสิเฮ็ดสิสร้างว่าซั้น เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งเด้อมื้อนี้จะเป็นย่าตะเคียนนะคะ แล้วก็เลขธูปนะคะ เลขธูปเบิกทรัพย์ขอจุดขอโชคมื้อนั้นเนาะสี่สองนี่ก็ให้ระวังสี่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 นี่ตัวกันดอกสี่สี่ตัวกันแล้วก็เลขธูปนะคะ เลขธูปก็เอาไว้หน่อยเนาะหนึ่งหนึ่งเก้า หรือจะเป็นหนึ่งหนึ่งหกเนาะแต่เลขธูปน่ะสิเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ว่าฝันเนาะค่ะ เป็นความฝัน ฝันดีที่สุดคือ เลขจะวิ่งเจ็ดเนาะแม่ตะเคียนบอกวิ่งเจ็ดตัวเดียว สิเจ็ดหยังสิอยู่ในนี่ล่ะเบิกทรัพย์ว่าเม็ดเดียวหางเดียว คือต้องมีหลักเจ็ดแล้วแต่ดวงเนาะเฮาสิจับเจ็ดหยังเนาะค่ะ วิ่งตัวเดียวหางเดียวคือเจ็ดแต่ว่าเบิกทรัพย์ว่าสิลองวิ่งเบิ่งอยู่ สิรูดหลักเจ็ดเบิ่งอยู่งวดนี้สิเป็นจั่งใด แต่ว่าเน้นๆให้ก็สามเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็วิ่งเจ็ดสำหรับสายวิ่งสายรูด อันนี้ชอบส่วนตัวเด้อ ผู้ใดมักกะจั่งตาม ค่ะจะถือหรือผิดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี นะคะ ขออภัยหลายๆบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดโตเน้นเบิกทรัพย์เด้อค่ะเด้อ โตรองกับเจ็ดสามหกคือปีนหัวเอาเนาะค่ะ สองตัวก็สิน่าสิจับอยู่นี่ละเบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ว่าสิมาตัวใด เดี๋ยวไปเบิ่งแนวทางนำกันค่ะค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อค่ะ ฝันแบบนี้ฝันดีบ่น้อนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ แนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบิกทรัพย์ก็ให้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นจ้า อ่าเดี๋ยวสิหันมุมใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้เห็นหม้องนี้เห็นชัดกว่าเดิมเนาะค่ะ อันนี้เป็นแนวทางจ้า เป็นความฝันส่วนมากเบิกทรัพย์ก็จะเน้นไปความฝัน แล้วก็สิไปเล็งใส่สูตรของโอปอชุดห้าหางเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้คำนวณสูตรบ่ทันได้ปล่อยสำหรับชุดห้าหางเนาะค่ะ เอฟ ซี ชอบก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชุดเด่นชุดเน้นของเบิกทรัพย์จะตรงใจ เอฟ ซี สิถือใจบ่หรือว่ามักตัวใดความเป็นไปได้สิเป็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะเฮาก็บ่ฮู้ดอกเป็นเลขสัญจร งวดนี้สิเป็นตัวใดก็ยังบ่ฮู้เลยพี่น้องเนาะ เอาลอง เสี่ยงโชคดูว่าสิมาบ่มามาลุ้นกับเบิกทรัพย์เด้ออันนี้ฝันเองซื้อเองนะคะ เอฟ ซี เล่าให้ฟังเฉยๆเนาะค่ะสำหรับผู้สอบก็จังตามผู้บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ เช้านี้ก็ฝนตกพี่น้องแต่เช้าเลยค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ